ปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีการเปิดบัญชีม้าหรือการรับจ้างเปิดบัญชีม้าหรือแม้กระทั่งการซื้อขายบัญชีม้าซึ่งอยู่ในสื่อออนไลน์ต่างๆมีกันมากมายนะครับซึ่งจะการเปิดบัญชีม้าหรือการรับจ้างเปิดบัญชีม้าหรือการถูกหลอกนะครับ เปิดบัญชีม้านั้นจะมีความผิดอย่างไรนะครับเกี่ยวข้องอย่างไรจะมีความผิดฐานอะไรบ้างนะครับก็ มาพิจารณาจากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพบกับกระผมอีกแล้วนะครับวันนี้กับทนายบอลนะครับวันนี้ผมจะรวบรวมคำพิพากษาของศาลฎีกาเกี่ยวกับการเปิดบัญชีม้าหรือโทษหรือความผิดของบัญชีม้านะครับหรือรับจ้างเปิดบัญชีนะครับซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในโลกปัจจุบันของเรามีการรับจ้างเปิดบัญชีหรือการซื้อขายบัญชีเพื่อให้มิจฉาชีพนำไปใช้กระทำความผิดนะครับ เกี่ยวกับคำพิพากษาหรือฐานความผิดเกี่ยวกับบัญชีม้าส่วนมากที่เกี่ยวข้องก็จะเอาไปใช้กระทำความผิดเกี่ยวกับการหลอกลวงฉ้อโกงยาเสพติดการพนันออนไลน์ รวมไปถึงการฟอกเงินด้วยนะครับการฟอกเงินก็คือผู้ที่ รับจ้างเปิดบัญชีม้าหรือว่า ผู้ที่ซื้อบัญชีม้าไปเนี่ยหรือผู้กระทำความผิดเนี่ยก็เอาไปใช้ในการกระทำความผิดฟอกเงินที่ผิดกฎหมายให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับซึ่ง มีมากมายตอนนี้มีทั้งมีการหลอกมีการสมัครใจไปเปิดเองหรือการหลอกสมัครงานหรือหลอกลวงในรูปแบบอื่นที่สามารถจะใช้ในการ เอามาบัญชีม้าไปใช้กระทำความผิดได้อย่างเช่นเราโดนหลอกนะครับโดนหลอกในการเปิดบัญชีม้าหรือ เราโดนหลอกจากการซื้อขายของต่างๆนะครับมิจฉาชีพก็จะมีบัญชีม้ารอเราอยู่แล้วหลังจากที่เราโอนเงินไปให้แล้วก็ ทางมิจฉาชีพก็ได้บล็อกหรือว่า ตัดการติดต่อจากเราทุกทางหลังจากนั้นเราก็ไปแจ้งความนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบัญชีม้าก็จะมีบทบาทสำหรับมิจฉาชีพก็คือเงิน ที่เราโอนจากบัญชีของเราไปให้กับบัญชีของมิจฉาชีพเนี่ย อันนี้นะครับเงิน ที่เราโอนจากบัญชีเราไปให้บัญชีมิจฉาชีพนะครับนั่นก็คือบัญชีม้านะครับไม่ใช่ชื่อหรือตัวตนของเขาที่แท้จริงนะครับซึ่งการดำเนินคดีหรือการติดตามตัวคนร้ายก็จะเป็นเรื่องที่ยากเมื่อเราโอนเงินไปให้แล้วนะครับทางมิจฉาชีพก็จะใช้วิธีการโอนเงินจากบัญชีที่เราโอนเข้าไปในบัญชีม้าที่1นะครับบัญชีม้าที่1ที่เราโอนเข้าไปโอนโยกออกทันทีไปบัญชีม้าที่2บัญชีม้าที่3บัญชีม้าที่4บัญชีม้าที่5นะครับหลังจากนั้นเราก็ทำตามสเต็ปนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของบัญชีซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามิจฉาชีพกับบัญชีม้านั้นมันจะชื่อตรงกันหรือไม่สุดท้ายก็มีการอายัดบัญชีเมื่ออายัดบัญชีเงินก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งการติดตามตัวก็ยากนะครับซึ่งการใช้บัญชีม้าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับมิจฉาชีพเพราะฉะนั้นโทษที่จะ โดนเกี่ยวกับการเปิดบัญชีม้าก็มีผู้ใช้ผู้สนับสนุนตัวการร่วมอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับที่ศาลฎีกาได้มีคำตัดสินหรือ คำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนะครับ ฎีกาที่ 2120/2563 นะครับตัดสินลงโทษประชาชนที่รับจ้างเปิดบัญชีนะครับแม้จะอ้างในชั้นสอบสวนหรือชั้นศาลว่าไม่ได้รู้เห็นการกระทำความผิดแต่ศาลเห็นว่าการเปิดบัญชีธนาคารเป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่ควรนำบัญชีหรือบัตร ATM หรือรหัสมอบให้กับผู้อื่นการได้รับเงินค่าจ้างเพื่อมาเปิดนั้นย่อม เล็งเห็นได้ว่าผู้รับซื้อจะนำไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายจะอ้างว่าถูกหลอกไม่ได้การกระทำจึงเป็นการให้ความช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการกระทำความผิด เกี่ยวกับผู้กระทำความผิดในฐานฉ้อโกง และเป็นผู้สนับสนุนในการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการเบิกถอนเงินสดของผู้อื่นโดยมิชอบจึงมีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดโดยต้องรับโทษ2ใน3ของโทษทั้งหมดนะครับอันนี้คือฎีกาแรกฎีกาที่2ก็คือ ฎีกาที่ 105/2561 ฎีกาค่อนข้างจะใหม่นะครับ การที่จำเลยถอนเงินค่าเมทแอมเฟตามีนจากบัญชีของปรวม9ครั้งเป็นเงิน 4,173,000 บาทตามที่ได้รับมอบหมายจากปเพื่อนำไปให้ต่อผู้ที่ขายเมทแอมเฟตามีนให้สกับพวกถือว่าเป็นการกระทำความผิดด้วยประการใดๆเพื่อปกปิดการได้มาซึ่งทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดจึงมีความผิดฐานฟอกเงินตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 มาตรา 5 วงเล็บ 2 และมาตรา 60 ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทอันนี้โทษหนักนะครับซึ่งหากโดนขายเกี่ยวกับคดีฟอกเงินก็โดนโทษหนักไปด้วยนะครับติดคุกหัวโตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เอาคำตัดสินของเกี่ยวกับบัญชีม้ามาให้ ชม มาให้พิจารณากันครับว่าถ้าจะรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยคุ้มไหมครับสำหรับคลิปนี้ใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของกับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ